พอใจในผลลัพธ์ครับหน้าดูเล็กลงครับเพื่อนทักเยอะขึ้นครับแล้วก็พยายามดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย สวัสดีครับชื่ออุ๋มนะครับดูดไขมันหน้าไปเมื่อ2ปีที่แล้วครับ หลังจากดูดก็พอใจในผลลัพธ์ครับหน้าดูเล็กลงครับเพื่อนทักเยอะขึ้นครับแล้วก็พยายามดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ฉีด โบท็อกซ์เพิ่มเติมครับเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นรู้สึกพึงพอใจมากๆครับ ดูในออนไลน์โซเชียลมีเดียครับแล้วก็รู้สึกสนใจในฝีมือหมอก็เลยลองติดต่อมาครับ